ปริศนาธรรมที่จะเกิดขึ้นในยุคนี้ ทองแท่งจะไร้ค่า พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จะมีคนสนใจศึกษาก็เหลือน้อยเต็มที ผู้คนจะไม่เห็นคุณค่า ทั้งพระสงฆ์สามเณรและฆราวาส ก็เบื่อหน้าหนีพระธรรมคำสอน กับทั้งผู้คนก็ไม่นิยมเข้าวัดฟังธรรม เห็นวัดเป็นสถานที่ไม่น่าอภิรมย์ เข้าวัดเพื่อไปเที่ยว แต่ไม่เห็นเนื้อแท้ของทองคำ พระปฏิมาเป็นกากปูน ผู้คนจะมองว่าเป็นเพียงรูปเคารพ เป็นเพียงอิฐหินดินปูน เป็นของประดับ เริ่มไม่เคารพพระพุทธรูป และเริ่มเสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนามากขึ้น กับทั้งมองว่าเป็นแค่วัตถุสิ่งของเท่านั้น กรากเกลื่อนจะเพิ่มขึ้น ความชั่วเลวทรามของผู้คน และความมีมิจฉาทิฏฐิ จะเริ่มลุกลาม แผ่ขยายมากขึ้น กับทั้งความหยาบกระด้าง ความมีนิสัยเถื่อนถอยของผู้คน จะลุกลามเป็นเหมือนกากเกลื่อนที่ติดต่อกันได้ จากพฤติกรรมเลียนแบบกัน จะปรากฏ ให้เห็นจนดาษดื่นไปทุกแห่ง พระพิรุณจะซบ น้ำจิตน้ำใจของผู้คนในสังคม จะเหือดแห้งมากขึ้น จะมีแต่ความเห็นแก่ตัวให้เห็น กับทั้งฟ้าฝนก็จะแห้งแล้ง ไม่ตกต้องตามฤดูกาล ผ้าเหลืองจะโดนย่ำ ผู้คนจะไม่กลัวบาปกลัวกรรม เมามันกับการติเตียนดูหมิ่นดูแคลนพระสงฆ์ กับทั้งพระสงฆ์สามเณรก็ไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม ไม่เคารพรักธรรมนิยม ใช้ผ้าเหลืองแสวงหาลาภ จะหาผู้มีศีลมีธรรมก็เหลือน้อยเต็มที ตะกวดดำจะเป็นเจ้า คนในตระกูลต่ำ คนมีจิตใจต่ำทราม เมื่อได้เป็นใหญ่ครองอำนาจ ก็จะเหลิงในอำนาจ หลงในอำนาจ จนพาบ้านเมืองเสียหาย พาองค์กรเสียหาย กับทั้งกินเงินหลวงไม่อายชาวบ้านเขา ข้าไปกินต่อหน้าต่อตาก็ไม่เกรงกลัวคนเห็น ดอกตูมโรยแต่เช้า เด็กผู้หญิงเริ่มมีคู่ ตั้งแต่อายุน้อย ยังไม่ทันโตเป็นสาว ก็เที่ยวหาคู่นอน ปทุมยังไม่เป็นฐาน ก็ได้เสียกันแล้ว กับทั้งเอาใจออกห่างพ่อแม่ แก่แดดทั้งที่ยังเช้าอยู่ หมาหัวเน่าเพิ่งจะตอม คนไม่ดีคนในชั่ว แต่สังคมจะยกย่องชื่นชม กับทั้งเชื่อคำพูดคำปดของคนเหล่านี้ ดุจผึ้งตอมกลิ่นภมรอันหอม บุปผาจะเป็นหมัน ส่วนคนดีนั้นผู้คนจะพากันด่าสาดเสียเทเสีย จนแทบแทรกแผ่นดินนี้ คนทำดีคนจะไม่เห็นคุณค่า ทำความดีกลับถูกต่อว่า จนต้องแอบทำ ทำดีเท่าใดไม่มีคนเห็น แต่คนจะกลับนิยมชื่นชม คนมีอำนาจ คนมีเงินว่าเป็นคนน่ายกย่อง คืนและวันจะสั้นเข้า ผู้คนจะเพลิดเพลิน ไปกับการเสพสิ่งบันเทิง กินเที่ยวช้อปปิ้ง เล่นโซเชียล จนเวลาในแต่ละวัน ผ่านไปจนไม่รู้วันรู้คืน และวิถีชีวิตที่ทำงานแลกเงิน จนหมดเวลาไปกับการงาน ไม่มีเวลาพูดคุยกับในครอบครัว เวลาในครอบครัวก็จะสั้นลงไปด้วย นกน้อยจะลืมเหย้า คนรุ่นใหม่เด็กรุ่นใหม่คนสมัยใหม่ จะลืมพ่อแม่บ้านเกิดเมืองนอน วัฒนธรรมประเพณีของตน รากเหง้าของตน โคถึกเฒ่าจะวังเวง คนเฒ่าคนแก่จะถูกทอดทิ้ง ให้อยู่ตามลำพัง ขาดลูกหลานดูแล หนึ่ง ทองแท่งจะไร้ค่า สอง พระปฏิมาเป็นกากปูน สาม กรากเกลื่อนจะเพิ่มพูน สี่ พระพิรุณจะซบเซา ห้า ผ้าเหลืองจะโดนย่ำ หก ตะกวดดำจะเป็นเจ้า เจ็ด ดอกตูมโรยแต่เช้า แปด หมาหัวเน่าพึ่งจะตอม เก้า บุปผาจะเป็นหมัน สิบ คืนและวันจะสั้นเข้า สิบเอ็ด นกน้อยจะลืมเหย้า สิบสอง โคถึกเฒ่าจะวังเวง ย้ำอีกครั้งว่าเราทุกคนเกิดมาจากพ่อแม่ ได้รับความรู้วิชามาจากครูจากอาจารย์ เราอย่าลืมตัวถือว่าตนเก่งกล้าสามารถ บทเวลาพลาดท่าจะเสียคนคือเรา ซึ่งเป็นความเสียอย่างมากกว่าสิ่งอื่นๆ ยิ่งเวลานี้โลกกำลังเปลี่ยนแปลง วกวนสับสนกันมาก จนแทบมองไม่ทัน เพราะความรู้วิปริตผิดธรรมดาไปต่างๆนานา ถ้าจะมีใครผู้ใดจะมาพูดว่า เวลานี้โลกกำลังเป็นบ้าดังนี้ก็ไม่น่าจะผิด ยังน่าชมเชยเสียด้วยว่า เขาพูดถูกกับความจริงที่กำลังเป็นอยู่ เพราะสิ่งไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะเกิด มันก็เป็นมันก็เกิดขึ้นได้ นับแต่เกิดมาก็นานพอสมควร ยังไม่เคยพบเคยเห็น ก็ได้พบได้เห็นเสียแล้วกับโลกปัจจุบัน บุพการีกับการสร้างบารมี ถ้าบุพการีของท่านอาทิฐิมากน้อยต่างกันเพียงใด เมื่อประสบกับอารมณ์อันไม่คาดคิดไม่พึงปรารถนา จากการกระทำทางกาย วาจาใจของท่านเหล่านั้น ในชีวิตจริงของท่านผู้ปรารถนา มีอุบายและความเพียร ในการรักษาอารมณ์ใจของท่านอย่างไร ความหมายของมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิเรียกโดยย่อว่าทิฏฐิ หมายถึงความเห็นผิด การเห็นกงจักรเป็นดอกบัว พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณพราหมณ์บางพวก มีวาทะอย่างนี้ มีทิฏฐิอย่างนี้ว่า ทานที่ให้แล้วไม่มีผล การบูชาไม่มีผล การบวงสรวงไม่มีผล ผลของกรรมดีกรรมชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกอื่นไม่มี มารดาไม่มีบุญคุณ บิดาไม่มีบุญคุณ สัตว์ที่เป็นโอปปาติกะไม่มี สมณพราหมณ์ที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ทราบถึงโลกนี้และโลกอื่นด้วยปัญญาอันยิ่งเอง สามารถทำให้ผู้อื่นรู้ตามด้วยไม่มี ซึ่งจากการประพฤติผิดมีชอบนี้เอง ส่งผลให้บุคคลนั้นๆ ต้องไปเกิดอย่างนรกอเวจี เพื่อใช้กรรมที่ตนเองได้ก่อไว้หลายร้อยชาติ โอวาทธรรมหลวงปู่สด การทดแทนคุณมารดาบิดาของบุตร การบวชในธรรมวินัยได้ชื่อว่า สนองคุณมารดาบิดาจริงๆเชียว มารดาบิดาถ้าเห็นว่าลูกบวชแล้วปราบปลื้ม เอิบอิ่ม เต็มตื้นนัก อะไรจะไปไม่เท่าไม่มีละ ร่าเริงบันเทิงใจ จะกินข้าวหรือไม่กินไม่รู้ อิ่มเอิบไปหมด บอกไม่ถูกทีเดียว ถ้าเห็นว่าลูกของใครบวชเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายปราบปลื้ม อิ่มเอิบ ตื้นเต็มอย่างนั้น มารดาบิดาไม่มีศรัทธาไม่เชื่อในไตร เชื่อในพระรัตนตรัยขึ้น นี่เป็นแทนคุณข้อที่หนึ่ง มารดาบิดาไม่มีศีลให้มีศีลขึ้น นี่เป็นแทนคุณข้อที่สอง มารดาบิดาไม่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ให้เลื่อมใสหนักขึ้น นี่เป็นแทนคุณข้อที่สาม มารดาไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์มิใช่ประโยชน์ แก้ไขมารดาบิดา ให้รู้จักประโยชน์มิใช่ประโยชน์ขึ้น เหมือนกับตนผู้บวชในวันนี้ มารดาบิดาไม่เลื่อมใส ทำให้เลื่อมใสหนักขึ้น หรือเลื่อมใสน้อย ทำให้เลื่อมใสมากขึ้น มารดาบิดาไม่มีศีล เข้าใกล้พระรับศีล เมื่อเข้าก็รับศีลแล้ว เมื่อตอนก่อนก็รับศีลเหมือนกัน นี่เขาเคยรับศีลมาบ้างแล้ว รับศีลแน่นหนาหนักขึ้น ให้ทั่วไปกับพระภิกษุอื่น เมื่อลูกบวชเช่นนี้เห็นพระภิกษุอื่น สามเณรอื่น ก็เหมือนอย่างกับลูกเรา รักใคร่ภิกษุสามเณรขึ้นทีเดียว สมเพศเวทนา มีข้าวปลาอาหารก็เอามาเลี้ยงดูทีเดียว นี่เป็นต้นเป็นตัวอย่าง มารดาบิดาเป็นผู้ให้ชีวิต ให้ความเป็นคน ให้ความทนุถนอมกล่อมกลิ้งเลี้ยงมา ให้โลหิตเป็นอาหาร การทำร้ายเพียงจิตใจท่านให้ต้องชอกช้ำเสียใจ ก็เป็นกรรมไม่ดีของผู้เป็นลูก ย่อมต้องได้รับผลไม่ดีแห่งกรรมนั้นแน่นอน อย่างน้อย คนอื่นที่รู้เห็นการพูด การทำที่เป็นการทำร้ายจิตใจมารดาบิดา ของบุตรธิดาคนใด ย่อมตำหนิ แม้ไม่ตำหนิติเตียนออกเป็นวาจา ก็ย่อมคิดอยู่ในใจ ตัวผู้เป็นบุตรธิดาเองนั้น แม้ทำร้ายจิตใจมารดาบิดาครั้งหนึ่งแล้ว ทำต่อไปเป็นความเคยชิน ก็ย่อมสั่งสมความเคยชิน ที่ไม่ดีไว้เป็นสมบัติของตน เป็นการสั่งสมกรรมไม่ดีให้มากขึ้น ย่อมจะเท่ากับการสั่งสมผลแห่งกรรมไม่ดีไปพร้อมกัน เมื่อกรรมนั้นส่งผล ก็แน่นอนที่จะต้องพบอะไร อันไม่เป็นที่ปรารถนาต้องการเลย โลกมนุษย์เพียงวิที่ทุกชีวิตผ่านเข้ามา เพื่อสร้างบารมีและใช้เศษกรรมเก่า ทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป